รูดเข้าเลย
พอกับมันก็ไป
ขั้นนั้นก็จำได้แล้ว
อันพ่อโบราณ
เดี๋ยวให้ดอก
บ่ตำเนาะฮะบ่ตำนั่นบ่
ข้างหน้ามันหนักต้องเอายก สองคน
บ่นั่นบ่ถอยหลังไป
เขาเกียร์ไปแล้วไปไหนไม่ใช่
ไปไปบ่ตำ
คนมันแห้งเลยนะ
เขาเอาของให้
เขามาเอาให้ผมก็ ไม่นะ ไปทางไหนครับ
มาคือไสล่ะ
ก็เลยบอกแล้วว่า เอาไปให้ พ่อใหญ่บันไล
เอายังแม่
รถสองคันสามคัน อันนี้ลูกชายเล่าหรอกเอาไปทิ้งไว้เขา
บุญมามิฟอสครับผม
แล้วแต่ เขาเฮ็ดไป
จ้าครับคุณแม่อยู่ไสครับ
ใช่
ครับ
บุญธรรมเล่า
อยู่ที่ไหนอำเภอ
อยู่ที่บ้านเมืองแกหมู่ 4ตำบลโนน
ซื้อบุญธรรมนี่หลี
มาส่งอยู่บัดนี้เบอร์เพิ่นอยู่เฮียนบ่เดี๋ยวมานะ
อ๋อครับอยู่ขอนแก่นว่าเถอะไปครับ
ยกบ่ได้เด้
เพิ่นมาส่งอยู่สวน
ซอยบ่ได้
เพิ่นเคยมาอยู่อยู่นี่ก็อยู่ให้หั่นล่ะ
ครับผมครับได้ ปลาอย่างพารานะแม่เนาะได้ครับเดี๋ยว
เปียกเพิ่นมาส่งหลายเที่ยแล้ว
ครับผมครับได้ครับ
จ้า
เดี๋ยวลูกให้บ่าวเปียกโทรหาเด้อครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับบุญมากคำดวงครับ
แม่นล่ะครับ
นี่คือน้องเขย ยอดนักสู้
ได้ครับผมจาก
ไปไหนไม่เคย ไปไหนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าจากงานนี้เล็กงานใหญ่เรียกใช้ตลอด
บ่
คู่ใจ
ครับผมครับ อำเภอหยังก็พอ
แล้วเป็นใครล่ะ
อำเภอหยังก็ครับ
ผู้ใดล่ะ
ไม่พูดให้เพื่อนๆที่ดูคลิปดูว่าเป็นใคร
อ๋อเมืองมหาสารคามเนาะครับได้ครับ ได้ครับคุณพ่อเดี๋ยวลูกให้ตัวแทนเมืองสารคาม
อันนั้นมื้อเลี้ยง จังสิแล้ว
โทรหากันแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้เบามีซอโทรหาเนาะ
อืม เออ
ขอบคุณครับมามื้อนี้มีเบาท้องใสกับเบาเสือครับมาเยี่ยมยามถามข่าวกันครับส่งสัมมภาระก้อนกันอาทักทายนะครับทางบ้านในเบาท้องใสจ้ะ
เออเออ บ่ ของ
ครับสวัสดีครับ
ครับท้องใส
เราผู้ไทยมาจากพิษณุโลก
อันของอันนั้นแฮง
พิษณุโลกโคราช
อันนี้ก็หนีตัวของลูกชายเพิ่น
มองได้ครับศูนย์เจ้า
เออของบักไอ้
พิษณุโลก
พิษณุโลก
โคราช
เออ
โคราช
บักไอ้แหลมนั่น
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
แล้วก็
แฮงหาอะไรอยู่ว่าซั่น
ระยอง ครับผม
แม่น
ชัยนาทชัยนาทนำ
เออ
ขนาดนั้นครับ
ขั้น
อ๋อเบ้าเสือล่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาเสือ
จังว่า
อยู่จังหวัดอะไรครับผมเนี่ย
เจ้าให้มันเอาไปไว้หยังอยู่
กันนี่ก่อนเลยวะ
มาเป็นพยานครับ
เปิดนานเลยวะ
โอ้พพิลาน
สวัสดีครับแล้วก็อรัญประเทศครับ
ไปแก่มาโลดไปหยังวะ
โอ้
อ๋ออรัญประเทศ
มันใหญ่ต่อแล้วล่ะพ่วง
แล้วก็อยู่
เฮ็ดเอง
จันทบุรีกับแมน
แม่
เสียละงาง
พบเธอที่จันทบุ
เออ
ก็ยังมาล่อให้ขั้นที่เจ้าเฮ็ดให้ต้องก่อนเดี๋ยวสิมาใส่ขั้นนี้
รี
ขี่ดีบ่
เดี๋ยวเต็มพ่วงนี่
เพราะว่าพี่น้องคุณฟังครับ
อัน เดี๋ยวเจ้าเด้ขั้นนั่นเด้
กันนาลาสิเอาใส่ขั้นนั้นมานี่
0894223471 ครับสายรับเนี่ย
แล้วล่ะบ่
ขั้นเดียวตอนนั้นว่าแล้วมันพ่อกบเอาไว้เฮียนเพิ่นหั่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้จ้าที่ตั้งแต่เอาลูกเคยพุ่น
สวัสดีครับ ครับว่าไหนเนาะแม่
บ่
บ่เฮ็ดให้จักเที่ยบัด
เจ้าขายบ่
โอ้ไปซื้อเอง
บ่
บ่
เนาะ
กันขายข่อยสิไปแก้เอา
คนถามหลายๆแต่ว่า
เอ้า
เออ
ยังว่าสิเอาใส่พ่วงคันนี้นี่
ได้ยินบ่ทาง
เอาเพลงหยังครับ
ไอ้ ของเพิ่นสองคันสามคัน
นั่นนี่แล้วลุงถมมันสิขาย
อ๋อจากเบ้าบอย
คันเจ้า
ขั้น
ครับ
เฮ็ดแล้วนี่
โอ้ ขั้นนั้นมันบ่เป็นตะกี้ขั้นนั้น
เจ้าเฮ็ดนะขั้นสุดท้ายนะขั้นที่สอง
กอดขวด
ขาดมันเบิดเฮ้ย
ครับ
ซื้อมันแล้ว
เรา ก็มา
มันบ่มีแฮง
เพิ่นวามสิขายให้อยู่คือบ่รถถมน่ะ
กอดขวดเราเว้ากับหมากับขี้เราอกหัก
โอ้ยข่อย
อืม
มักเบียวโว้
เนาะ
โอ
คร้ับผม
มักรถ
ของมานี่เปิดไปไม่
สายพานข่อย
เก็บมักรถที่โต
เพลงแล้ว เมื่อนี้
<laughs> เออ
ครับขอมาซาปวดเปิดไปเลยเนาะ
เดี๋ยวขั้นนั้นข่อยมักอยู่
เดี๋ยวสิแถมให้กันแล้วกอดขวดเราเนาะ
เออ
จังมาเลยสิไป
เดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันนะครับ
อัน ย่ามเพิ่นบ่เฮียนนี่เพิ่นใส่ประตูไว้คันนั้น
บ่
เลยสิไปลอยเอาย่ามเพิ่นเผลอบ่นี่
<laughs> โอ้ยก็เล่าอยู่พุ่นแล้ว
0894223477 ครับตอนใส่ตอนนี้ ได้ขายดีของเฮา
แนวเพิ่นเอาไปเตียนให้เพิ่นบ่ได้
เออ
มีฝัก
เอาไปลอยเอา
จักเที่ย
ครับผมมีกอดกำลัง
มาสิได้เบิดล่ะ
โอ้
ไม่
เดินมาครับ
จักแล้วมัน
มีคอร์ดมาแล้วมาเลยครับ
ร้อยเอาเขาก็ว่าลักทรัพย์หมดแล้วเนาะ
ปรากฏว่าผู้ที่เป็นล่าโลกลากเน่าเชื้อล่าพวกอย่างนี้ได้การปะ
เออ บ่ได้เด้ เดี๋ยวมัน
ได้การครับ ไม่สูตรกับยอดของมันนี่แตกเร็ว
แตกเร็วเลยโอ้คันมันควบคู่กันแล้วแห่งดีเร็วมั้ง
ครับ ครับ
นานนานครับแน่แล้วครับเอา
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นบ่าวเมืองสกลโทรหานะครับ
ครับได้เลยครับ
อยู่ที่เมืองสกลนครเช็คเอายังล่ะครับ
เฮ็ด
โอ้ยซื้อให้ผู้ใดเนาะ
แรงเพิ่นว่า คันนั้น
มันแรกจังมาเอาขั้นนั้น
หนาวหนาวหนาว
ฮะ
มันหลายไปไหนคันนั้น
ครับ
ขั้นนั้นบ่
เออ โอ้ยอย่าอยู่แห้งไหลมันสิตก
ใช่ครับบ่าวทองใสกับบ่าวภูมา
กะสิพันกว่าบาทนี่ล่ะคือ
พูดอยู่ครับ
โอ้
ตัวอันต้นนั้นมันก็
เอาตะกี้
600 กว่าเด้
ว่า450ผมว่าบาทเดียวคือพัน
บ่ มันเปลี่ยนอันใหม่
มันมาเปลี่ยนอิหยังก่อนอิหยังมันก่อน
เดี๋ยวฟาโตครับอยู่ที่ไหนครับอำเภอจังหวัด
ซ้ำมันกับก้อนขาดกับ ที่สุดอัน
กำแพงเพชร
ขับเคลื่อนมัน
ครับวันดาว
ครับเคลื่อนมันล่ะ ว่าจะพากันไปขายเกลือเด้
มัน ก้อนมันเบิดบาดนี่มัน
โทรกลับ
บ่มีแห้ง
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขั้นผลยังเป็นตะคีขั้นสองไปก่อน
ขั้นไหนก็ใส่ขั้นนั้นล่ะ เอาถามมึงเนี่ย สมมุติว่าเอาไปพ่วงไปขายเกลือจังซี่
ได้คือกัน
ได้อยู่บ่
ขั้นนี่คันใส่ขาดไหมนี่แห้งได้นี่
สวัสดีครับ
ใส่ได้คือกัน
ครับผม
ขั้น
เอา
ขาดมันเบิดซื่อ
ขวดน้อยมาให้นะ
เอาอยู่บ่
แต่ว่าก็บวกใส่กับรถคันนี้
โอ้ย อันนี้บ่บวกนะซื้อเด้อน่ะใช้
นี่
บ่บวก ขวดเท่าไหร่
มันบ่ถึง
10 บาท
ขวดเท่าไหร่
60
ไม่อีก10 บาทนี่แหละ
เอามันเบิดแล้ว
เอ๊ะ
เบิดแล้วสิบวกแค่10 บาท
บวกได้ให้10 บาท
เออไป ลงไปอีก 10 บาท
เคยใช้อะไรบ้างแล้วที่ผ่านมาครับ
สิกินหยังหลาย
โอ้ยบ่ได้กินหลายเด้ก็กินน้ำนองน้ำนุ่งเขาไป
อยากลองเบิ่งนะแม่เนาะครับ
เนาะลุงนี่เนาะ
ได้เลยครับแม่ได้เลย
อิหยังคือเอาอัน
เดี๋ยวลูก
ลวด
ครับเดี๋ยวให้เขา โทรหาแล้วแม่
เวลาควายได้แพ้เลยหมด
สักครู่นึงนะครับ
เอ้าไม่ใช่ห่า
วางสายปุ๊บเดี๋ยวทีมงานโทรกลับปั๊บ
เอาขาตั้งเด้เราบ่บอกมันก็ดีดใส่ข่อยทบหลอด
ครับขอบคุณเนาะ
ขาจังคู่นี่เด้ ตอนละยกนั่น
ครับก็ช่วงนี้ก็ขายดีครับ
ครับความนิยมกันเนาะครับ
ไปแปลงเอาอย่างนี้ก็จะดีขึ้นครับ
พวกตัวเกี่ยวกับ
เฮ้ยมันไหลอยู่
สายต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว
ครับว่าไหนเนาะครับ
จัดการเดี๋ยวบาดมือเจ้าของ
ไม่เอาแต่ละเอาลี่เอา
ครับ
เอาอย่าง
เตอร์
บ้าวเสือ
ว่าเอาอย่างมันจะเอา
อยู่นะครับ
อยู่ครับผม
อยู่ดังซุ่มอยู่นี่แหละครับ
ครับอ๋อได้ยินเสียงกันพี่ที่มันครับ
ยัง
เอาอย่างนอกครับสิลิ้นเองมั้ง
อย่าลืมเด้อมาเตือนมันเที่ยงเบิด
ตอนมันเป็นแต่มันเครื่องเบิด
ครับ
บ่เติมหรอกแต่ที่อย่างเดียว
ขันเอาเงินไปตุกในขาผม ชื่อดีแท้
ครับจากบึงการเปิดนะครับ
ก็มาหลัง
บึงการ มาถ่ายละครอยู่ตอนนี้ครับ
เห็นอยู่บ่
รับบทเป็นตัวโกงเด้
มันเปลี่ยนไปหลาย
เพิ่นอยู่อำเภอใดเนี่ย
เป็นอยู่วัดโบสถ์ครับ
อำเภอวัดโบสถ์
มันเขาก็ถอดใส่
ครับ
ลูกค้าประจำจำชื่อเพิ่นได้
เราจำเสียงได้ครับ
จำเสียงได้โอ้
ช่างดูลาย
เอาแล้วแล้วก็ไม่อยากตัวบาทนี่ไม่เห็นหยัง
ใจดีเพิ่นก็บอกต่อไปเรื่อย
เดี๋ยวพาสเตอร์มันติด
นี่ยัง
ว่าเอาไปบ้านไปเตยได้แพ้เป็นที่มาใส่เนี่ย
นี่
สิมาติดหยังแบตเตอร์
มีขายอยู่บ่ไฟเตอร์
บ่แม่น
เอาอยู่บ่
บ่เอาบ่เอาเอาอย่างนี้ มียาท่าอยู่เฮียนพุ่น
ซ้ำนี่บ่เป็นหยัง
บอกความจริงสู่เขาฟัง
เติมน้ำมันบ่
เออใช้น้ำมันข่อยละ50 บาท ข่อยเติม50 บาทได้ล่ะ
เออ
50 บาทก็กับอัน20 บาทก็50พอดีล่ะ
มีบ่ล่ะ
ความหมายครับ
เออ
มาเดี๋ยวเรามาเอาเงิน
ขายหยังอีบัดเนี่ย
ย่างไปเอาเงินน้ำเพิ่นน่ะ
บ่แล้วก็นึกว่าสิเมื่อโลดจะขายหยังสิคุยหยังอีก
ย่างไปเอาเงินไปเติมน้ำมันของเจ้าน่ะ
เข้าใจอยู่ก็ไปกับเมื่อโลดบ่ได้บ่หรือมันยางมันหยังอีก
ดูการเลยบุญบังบุญบังบุญบังว่ายว่ายคือมัน
มื้อนี้วัน มื้ออื่นข่อยจังสิได้เข้าไป ซื้ออะไร
เปลี่ยนแปลงไปจากช่วงนี้เนาะ
มันล่มเอามันเอาดอกจานลงคือดอกจานลงแล้วมันก็เลี้ยว
โอ้แมนบ่ครับ
นี่เพิ่งมาหยังมันเสีย
ครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตาม
ไปครับ
คลิปนี้จบไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้า
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
วัดโบสถ์
ไหว้ภูมิ
พิษณุโลกวัดโบสถ์ครับ
ครับ หน้าครับเจอกันคลิปหน้าครับ
2 3 4 7 1คลิปซ้ายนะครับเราต้องใส่ครับ
ครับ